โอเคทุกคน เดินเรื่อยๆเลยนะ หนทางอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าลื่นนะนี่ แฉะ ไม่เป็นไรเรา ตั้งใจละว่าจะไปทำบุญเราต้องไปให้ถึงนะ บุญจะได้ส่งถึงลุงนะเดี๋ยว เอฟ ซี หาว่าไม่ทำบุญให้ลุงชื่นนะ เห็น เอฟ ซี ถามมาเข้ามาว่าอย่าลืมอย่าลืมนะอ๋อไม่เคยลืมนะเรื่องทำบุญเนี่ยอ๋อไม่เคยลืมทั้งนั้นแหละทุกคน ฮะ ฮะ เสียงใครวะ เฮ้ย องครักษ์แป๊บนึงนะ
ใช่ลุงลุงโทรมา
ลุงสมหมาย
ใช่แล้ว
อ๋อลุงใส่ชุดองครักษ์แป๊บนึงนะหนูหนูจริงๆแล้วหนูเอาของมาทำบุญแหละแต่ทีเนี้ยไหนๆหนูก็ไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ลุงเลยแล้วกัน
อะไร
ขนม ซื้อขนมมาให้อ่ะ เล็กๆน้อยๆนะอ่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกัน ทุกคนทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะทุกคน <coughs> วันนี้เนี่ย อ๋อมเนี่ยจะ เดินทางนะคะไปหาตาชื่นนะไม่รู้ว่าพี่พี เอฟ ซี จะรู้จักตาชื่นหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นบุคคลคนหนึ่งนะที่มาปรากฏตัวให้อ๋อมเห็นตรงต้นไทรนะเป็นเป็นคุณตาท่านหนึ่งนะอายุก็ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วก็ไม่ได้แก่มากแต่อ๋อมเรียกเป็นคุณตาเนาะ แกชื่อว่าตาชื่นแกมาปรากฏให้อ๋อมเห็นเพียงแค่คนเดียวแต่ เอฟ ซี บางคนก็บอกว่า เอฟ ซี ก็เห็นเหมือนกันนะ อ๋อมก็ดีใจนะที่มีทุกคนก็ก็มีบางคนที่เห็นคลิปนั้นน่ะอ๋อมถ่ายแล้วมันไม่ติดนะดูในกล้องอะไม่ติดแต่ว่าตัวจริงอะอ๋อมเจอแล้วก็ได้ยินเสียงไม่รู้ เอฟ ซี ได้ยินเสียงด้วยหรือเปล่า แต่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์นะว่าได้ยินเสียงบางคนก็บอกว่าไม่ได้ยินไม่เห็นบางคนก็ได้ยินบางคนก็ทั้งเห็นทั้งได้ยินนะเออก็มีหลายเสียงมากๆเลยสามารถย้อนเข้าไปดูได้นะทุกคน เสียงปริศนาในต้นไทรนะ ก็ ที่เขาออกมาปรากฏตัวให้ออมเห็นเนี่ยเพราะว่าเขาเลยอยากได้บุญเห็นว่านะอยากได้บุญไม่มีใครทำบุญให้เลย อยู่กันหลายคนมากอยู่บนในต้นไทรนะอยู่มีทั้งตาแล้วก็มีหลานอะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อมก็เลยเนี่ยวันนี้อ๋อม จริงๆแล้วอ๋อมได้ไปทำบุญให้คุณลุงที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทำบุญให้แล้วแล้วก็ วันนี้เนี่ยอ๋อมจะนำของไปถวายที่ต้นไทรนะมีน้ำมีของกินนะทุกคนเพื่อที่เขาก็จะได้กินแล้วเขาจะได้ เขาเรียกว่าอะไรทำที่วัดบางทีอาจจะไม่ได้ผลได้บุญสักสักเท่าไหร่เท่ากับทำตำแหน่งที่แบบเราเจอเขาอะเนาะเขาจะได้ถึงที่เลยเนาะ เออเขาจะได้รับบุญนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะพาพี่พี เอฟ ซี ขึ้นไปยังต้นไม้ต้นนั้นนะ ก็ ฝาก เอฟ ซี เนี่ยเป็นกำลังใจให้ออมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยที่สำคัญนะคะไม่กดข้ามโฆษณา support ออมด้วยกัน ไม่กดข้ามโฆษณาเนาะให้ออมมีรายได้ในการนำอ่า นำรายได้ส่วนนี้มาทำบุญเนาะเยอะๆทุกคนก็จะได้บุญจะได้ถูกหวยกันอีกเนาะจะได้พี่พี เอฟ ซี ได้ถูกหวยกันอีกออมเชื่อว่าอย่างนั้นนะทำบุญก็ได้บุญนะทำดีก็ได้ดีนะ เราคิดดีกับใครเราก็ได้ดีเราคิดร้ายกับใครเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ดีนะทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยก็ หมั่นทำบุญกันเยอะๆไม่ว่าจะทำกับคนกับผีกับหมากับแมวกับสัตว์กับอะไรก็ตามก็อะไรก็ถือว่าได้บุญทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละนะ ไปเดี๋ยว เราเริ่มออกเดินทางไปกันเลยดีกว่า ก็ระหว่างทางถ้าเจอกับเหตุการณ์อะไรที่มันไม่สามารถไปต่อได้ออมก็ต้อง หยุดถ่ายทำแล้วก็ ต้องไปที่ใหม่นะ แล้วก็ต้องอะไรเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนประเด็นใหม่เนาะถ้าระหว่างทางมันเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะ หรือว่าถ้าผ่านไปได้ด้วยดีก็ก็ก็ถือว่าดีทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปกันเลยดีกว่า เส้นทางทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยดีเนาะ ทางนี้จะไปแบบ ไปจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่เนาะ เออ ขอบคุณนะ เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า เดินมามันชันเนาะ ค่อนข้างไกลอยู่ ป่าก็ดิบชื้นเพราะฝนเพิ่งตกไป หาริมน้ำ นั่งพักก่อน นี่นะ เหมือนเจอเป็นไฟแช็กเลย ไม่รู้ว่าใครมาทำร่วงไว้นะ ร่วงตรงนี้ ใช้ได้อยู่ แต่เป็นสนิมนิดหน่อย ไม่ได้แล้ว มีแต่น้ำแก๊สแต่จุดไม่ได้ น่าจะเป็นของพวกกลุ่มนายพรานแล้วมาทำตกหล่นไว้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยว พอใกล้ถึงหนอมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ หนอมมานั่งพักตรงนี้นะแล้วก็ เหลือบมาเห็นน้ำนะน้ำตกสวยมาก คนดูนี่ มีกล้วยด้วยอ่ะ กล้วยไข่เหรอกล้วยตานีมันมีลูกด้วยเหรอ มีหัวปลีด้วย สวยงามมาก เอาเดินเข้ามาตรงนี้เราก็ แวะเข้ามานะ ตกสวยงาม ฝนตกปรอยๆนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดหมายหรือเปล่าเนี่ย เหลืออีกครึ่งทางเลย เหลืออีกสามสี่กิโล ตอนนี้ฝนตกหนักนะผมก็เลยต้องรีบออกมาจากตรงนั้น ไม่รู้ว่า จะไปถึงหรือเปล่า แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรถ้าไปถึงจุดนั้นมันมีที่นั่งเนาะเป็นที่นั่งของคุณลุงเลี้ยงผีนะเดี๋ยวเราไปขออนุญาตได้นะ มีที่หลบฝน ไปไกลเลยอ่ะพี่พี่ แล้วตอนนี้ออมเดินมาใช่ไหมออมไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าฝนตกหนัก ว่า ว่าออมควรไปหาที่หลบฝนก่อน โอเค กล้องอาจจะเบลอเบลอลายๆ หรือว่าขยับไปขยับมาต้องขออภัยด้วย ของไปทำบุญก็จะมีเป็นน้ำนะทุกคนขนมปังนะ เอาของที่มัน เบาๆนะมา เพราะว่า หนทางลำบากนิดนึงเดี๋ยวต้องข้ามน้ำอีก นี่ ชันมากพี่พี่ เดี๋ยวให้ดูสวยมาก คนดูฝนมา หนักมากเลยนะนั่นน่ะ ขาวมาเลย เอาไงดี เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่หลบฝนก่อนนะทุกคนไป โอเคทุกคน เดินเรื่อยๆเลยนะ หนทางอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าลื่นนะนี่ แฉะ ไม่เป็นไรเรา ตั้งใจละว่าจะไปทำบุญเราต้องไปให้ถึงนะ บุญจะได้ส่งถึงลุงนะเดี๋ยว เอฟ ซี หาว่าไม่ทำบุญให้ลุงชื่นนะ เห็น เอฟ ซี ถามมันเข้ามาว่าอย่าลืมอย่าลืมนะอ๋อไม่เคยลืมนะเรื่องทำบุญเนี่ยอ๋อไม่เคยลืมทั้งนั้นแหละทุกคน ฮะ ฮะ
มา
เสียงใครวะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไปนะ
องครักษ์แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ลูลูโทรมา
ลุงสมหมาย
ใช่แล้ว
อ๋อลุงใส่ชุดองครักษ์
ใช่ใช่มามาโลกก่อน
ไปไหน
จะไปไหน
ข้างบนลุงไปหนูจะไปข้างบนลุง
ไม่ต้องไป
ฮะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ทำไมอ่ะ
ไปตรงไหน
ไปตรงลุงเลี้ยงผีอ่ะลุงไม่รู้จักหรอก
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรู้รู้
ฮะ
รู้เลยปีทำพิธีอยู่อย่าเพิ่งไป
ลุงเลี้ยงผีทำพิธีทำพิธี
รู้ไหมขับไปโลกกลัว
ทำพิธีอะไรอะคะลุง
ทำพิธีไอ้ผู้นาบาคาอยู่
ไอ้ผู้ทำมาข้าง
ใช่อย่าเพิ่งไปรู้ไหมให้ใครเข้าไปโลกกลัว
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะทำเสียสมาธิ
อ่ะแล้วลุงรู้ได้ไงอะ
ลูก ลูกไปใกล้ๆเขาไปเจอเขาเมื่อกี้
เหรอ
ลูกไปเดินดูความเรียบร้อย
อ๋อเอ้าแล้วลุงทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ลูกมาเดินป่าทางนี้ ผู้นาโพให้ลูกมาเดินทางนี้
คุณนำพงให้ลุงมาเดินแถวนี้
ใช่เขาดูแลอยู่ดีมากมาข้างนอกก่อนขอมา
โอเคโอเค
โฟโต้โฟโต้
โอเคลุง
มาพาตรงนี้ก่อน
ลุงก็ให้เข้าร่มก่อนนะ
ไป มาตลาดอย่าพูดไป
โอเคโอเค
ดีลูกมาเจออ๋อก่อน ลูกใส่ชุดเท่ไหม
เท่เท่เท่
หล่อไหม
รอรอรอ
ขอให้ลูกใส่
ขอให้ลุงใส่นะ
ใช่ละ
โอเค คนออกมาจะไม่ให้ถ่ายลุงให้ดูนะ ลุงไม่ให้ถ่ายนะ
ถ่ายได้ไม่เป็นไร
ถ่ายได้ไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ถ่ายละ
ถ่ายเต็มเต็มหน้าได้ปะ
ลู ลู ลูขอโทษนะลูประทานลูไม่ได้
ฮะ
ขอโทษประทานลูไม่ได้
ลุงไม่ได้ไปถ่ายรูปให้หนูใช่ไหม
ถ้าผู้นำโพบอกว่า เราไม่ต้องถ่ายทางงานนี้ให้โคยาถ่ายมาถ่ายเอง
ให้คนทำให้คนอยากรู้อยากเห็นมาถ่ายเอง
ใช่ละ
อืมอ่ะแล้วนี่ได้เอาโทรศัพท์มาคืนหนูไหม
เออเออลูลู
ลืม
อยู่ที่อยู่ที่อ่าเมือง
เมืองลับแล
เดี๋ยวลูอ่ะฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
ลูไม่ได้ใช้เลย
โอเคไม่เป็นไร
โอ้
ลุงแอบถ่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
ลุงแอบถ่ายมาสักช็อตสองช็อตก็ได้
มาเอาลูซื้อซะ
ลุงซื่อสัตย์
ลูไม่ทำแบบนี้
<laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
คุณนาโพดูแลลูดีมากเลย
ลุงลุงเก็บไว้ใช้ก็ได้นะ
มาเอามาเอามา
หนูซื้อไว้ให้ลุง
มามาจับไป
ลุงแล้วทำไมลุงไม่บอกว่าเป็นของลุงอ่ะลุงบอกว่าเป็นของหนูทำไมเขามาถามหนูอยู่
ลูโกหกไม่เป็นด้วย
ลุงโกหกไม่เป็นด้วย
ลู
<laughs> ลุงเขา
ลูอยู่ข้างในลูมีความสุข
นี่หนูจะเล่าให้ลุงหนู
ลูมีความสุขลูสนุกมาก
สนุกมากมีความสุขด้วย
เขา เขาดูแลลูดีมากผู้นำโพดูแลมันโคสาขาเลย
ดูแลลุงโคตรดีเลยเหรอ
มันโคสาขา
เหมือนคนสำคัญ ยังไงอ่ะ
เขา
ไม่เหมือนองครักษ์คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าให้ลูทำ อยากทานอะไรก็ได้ทานเลย
อยากทำอะไรก็ได้ทำได้ให้ลุงเป็นหัวหน้าไหมเนี่ย
มีของกินไหม ลุงไม่เป็นลุงไม่เอา
ฝนฝนก็เริ่มตกหนักนะ เออ
ลุงเปียกไหม
ลุงเปียกเปล่าหนูหนูไม่เป็นไรหรอกหนูมีหมวกแต่ลุงอาจจะเปียก
ไม่เป็นไรลุงกลับไปลุงก็นอนแล้ว
กลับไปก็นอนแล้วโอ้โห
จะลุงมาหาอ๋อก็
งานสบายแท้
อย่าไปรบกวนลุงพีตอนนี้
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เขาทำพิธีไล่เสือเสือสมัยออกจาก ออกจากไอ้พุทธมาคะ
อืม
น่ากลัวมากเลย
อือหือ
เออ
โอเคไม่เป็นไรเอ้ยลุงแป๊บนึงนะหนูหนูจริงๆแล้วหนูเอาของมาทำบุญแหละแต่ทีเนี้ยไหนๆหนูก็ไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวหนูเอาให้ลุงเลยแล้วกัน
อะไร
ขนม ซื้อขนมมาให้อ่ะ เล็กๆน้อยๆนะ
โอ้ย
อ่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะ
หนูจะไปแบกเพื่อคนอื่นด้วย
เออไปแบ่งเพื่อนๆคนอื่นด้วย
ฮะ
ลุงหนูอยากจะบอกลุงไว้ก่อนนะหนูจะให้ลุง ช่วยหนูหน่อยนะก็คือจริงๆแล้วว่าผู้นำพงอ่ะเขาคล้ายๆกับว่าเขาอ่ะอยากให้หนูเข้าไปแต่หนูไม่อยากเข้าไปไงหนูไม่อยากแบบไปวุ่นวายเพราะหนูมีแฟนแล้วนะลุงลุงรู้ไหมหนูมีแฟนแล้ว
ไม่รู้หรอกใครอ่ะ
ไม่รู้หรอกแฟนหนูคนที่คนที่จำได้ไหมที่หนูพาไปไล่อ่ะ
อ๋อเฮยูเฮยูเข้าไปคุยกับลุงด้วย
ผู้ชาย เออที่เข้าไปคุยกันลุง
อ่าชื่อ ชื่อ เละ
เออชื่อเล็ก
อ่าชื่อเละ
เออ
อ่ารอรอ
หรอ <laughs> ก็คือนั่นแหละหนูมีแฟนแล้ว
อ่ะ เนี่ย ดีละดีละ
เออแล้วแล้วแล้วหนูไม่อยากเข้าไปเพราะว่า หนูรู้สึกว่าผู้นำพงอ่ะเขาบอกให้หนูเข้าไปสอนแต่หนูไม่อยากเข้าไปหนูไม่รู้หรอกว่าเขาชอบหนูเปล่าแต่ว่า หนูไม่หนูไม่คิดหรอกว่าเขาจะชอบหนูหรือไม่ชอบก็ตามแต่แต่หนูไม่อยากเข้าไปไงแต่เหมือนเขาเขามาตื้ออ่ะเขาแบบ
ไม่เป็นไร อืม
อยากให้หนูเขาแบบมาหลายรอบแล้วมาให้หนูเห็นหลายรอบว่าให้หนูเข้าไปเข้าไปเข้าไปแต่ว่าหนูจนหนูแบบรู้สึกว่าหนูไม่อยากเข้าไปอ่ะเออหนู
อืม ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบบอกโตๆไม่ต้องกลัว
หนูก็บอกไปแล้ว อ๋อ นั่นแหละแต่ทีเนี้ยที่เขามาทำดีกับลุงอะหนูไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเขารู้เขารู้ใช่ไหมล่ะว่าลุงอะรู้จักหนูอะ
รู้รู้ลายปะ
เออลุงลุงก็ไม่ต้องบอกนะว่าหนูเอาของอะไรมาให้ลุงบอกว่าเลิกติดต่อกับหนูไปแล้วนะ
อืม
เออ
บ้านเลย มาสักปะฮะ
อืมเอาไป เออ ก็
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ลุงกินเลย เดี๋ยวหนูจะเดินทางกลับแล้ว
อืม
ฝนมันตก ลุงก็กลับได้แล้วไปอาบน้ำนอนได้แล้วเขาให้นอนเหรอ
เดี๋ยวลูกไปส่งหนูก็อันตราย
ส่งข้างไหน
ลงตกข้างล่างหนู
ลุงไปส่งข้างล่างเหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวมีเวลาลูกจะไปหาพ่อแม่
อืม
อ๋อนะ
อืม
ลูกคิดถึงพวกเขาเหมือนกัน
แล้วองครักษ์นี่เขามีวันหยุดไหม
อยากไปไหนก็บอกเขาได้เลย
อ๋ออยากไปไหนก็บอกเขาแค่บอกใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อืม โอเคโอเค ไปลุงเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลูกจะ
กลับแล้ว
ไปส่งหนูหนูไปหนึ่ง
อ่ะได้ได้ได้
ลูก บอกบอกพ่อแม่หนูด้วยนะ
อ๋อได้
ลูกสบายดี
ลุงสบายดีนะเดี๋ยวดู
ลูกคิดถึง
เดี๋ยวหนูบอกพ่อกับแม่
ลูกจะไปหา
ลุงลุงโทรศัพท์ที่หนูให้ไปลุงอยากเอาไปถ่ายอะไรลุงก็เอาไปนะ
มาเอามาเอา
อ้าวจริงๆลุงก็ไปสอนคนในเมืองนั้นใช้ก็ได้เนี่ย
มาลูอย่าใช้ไม่เป็นไปใช้นะ
ใช้ไม่เป็นจะไปสอนได้ไง
ลูลูพูดเก่งคือเพราะว่า เขาให้ลูพูดเยอะๆนะ
ขอให้ลุงพูดเยอะๆใช่ไหมเป็นองครักษ์ คน
อืม
ทางก็ค่อนข้างที่จะแฉะๆนะ ลุงระวังนะ
ระวังระวัง เออ เดี๋ยว ลูมีของจะให้พ่อแม่ออกด้วย
มีของจะให้พ่อกับแม่หนูด้วยเหรอ
ลูได้ไปของข้างในแต่ว่าลูคิดว่า ให้พ่อแม่ออกดีกว่า
อ่าฮะ
เป เปเมือ เปเมือกะลา
กาลากาลา
กะลากะลา
กาลา
กะลา
กากำไร
อ่ะใช่ละ
อ๋อคิดว่ากะลา
กะลา
คิดว่า
ถูกไหม
กะลามะพร้าว
เปเป็นสมบัติลูแต่ลูอยากให้พ่อแม่ออก
อ่าได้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 
ลูไม่เคยลืมคนที่ช่วยลูวะ
โอเคได้ได้ได้ ไม่เป็นไรหรอกลุงจริงๆแล้วอะ หนูก็ ลุงให้มาเราก็ให้คืนไง
ไปอยู่ตรงนู้นก่อนตรงนู้นลูก เดี๋ยวดีๆลือ อ๋อสบายดีไหม
สบายดีอะลุง
ตอนนี้ฝนตกอย่าเพิ่งเข้ามาป่า
ฝนตกอย่าเพิ่งเข้ามาป่าเนาะ
เราจะไม่สบาย
โอเค
อยู่ตรงนี้ก่อน โลโลโฟก่อนโลโฟก่อน
โอเคโอเค
อย่าเพิ่งเข้าไปหาเรือผีนะ
อืม
ทำพิธีต้องใช้สมาธิ
อือฮึ
ต้องอยู่กับสมาธิให้เยอะ
อือฮึ ได้ได้
ไม่อย่างนั้น เสือสมีมันจะไม่ออกจากร่าง
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างทำงานอยู่ที่นู่นก็โอเคดีใช่ไหมอ่ะ
โอเค รูสบายใจบ้าง
อืม
รูรู้สึกว่ารูมี
ฝนตกหนักเลยทุกคนเดินต่อไม่ได้
มีความสุข มีเพื่อน
อ่ะลุงแกะขนมให้กินได้เหรอ
อืม
อ่ะ
อะไร
อร่อยไหม
อะไรไม่เลย เดี๋ยวอันนี้รูจะไปแบบเพื่อ
อืม
เดี๋ยวมา
นิดหน่อยลุง
มุนาโพเป็นคนดีมากเลยนะเขารู้ทุกอย่างเลย
อือฮึ
เขาบอกรู้ว่า อยากไปไหนก็บอกเขานะแต่เขาจะให้สร้อยสร้อยหายตัวได้
ฮะ
สร้อย
ก็เขาหายตัวได้
ใช่ใช่ ไม่มีการมีเนื้อละนอกจากมุนาโพ
อืม
อืม 我到哪样呢？要不你打啊，หาลงก่อน
อืม ลุง หนูอยากเห็นเมืองลับแลลุงถ่ายมาให้ดูไม่ได้อ่ะ
มาถ่ายเอง
ฮะ
ออมมาถ่ายเองเลย
หนูไม่ไปหรอก ทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักมาก ลุงก็เปียกหมดแล้วนะออมก็เปียกแล้วนะ ลุงขนมกับลุง ลุงลุงกลับก่อนเลย เดี๋ยวหนูวิ่งกลับ ไปถึงแล้ว
ลุมมาโซลุมมาโซไม่ได้ไม่ได้อันตราย
ไม่ได้ กลับได้ หยุดเลย ออมพาไปกล้องกันทุกคน ฝนตกหนักมากตอนนี้ งั้นขอเดินทางกลับก่อน